สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ในวันนี้ผมขอเชิญทุกท่านมาร่วมกันเปิดประตูรั้วอันศักดิ์สิทธิ์ของสถาบันแห่งหนึ่ง ที่ไม่เพียงแต่เป็นแหล่งผลิตนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรหากแต่ยังเป็นเบ้าหลอมชีวิตที่เปลี่ยนเด็กหนุ่มธรรมดาให้กลายเป็นสุภาพบุรุษสามพรานโดยสมบูรณ์แบบ สถานที่แห่งนั้นก็คือ โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานครับ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อ หรือผ่านไปมาแถวสามพราน จังหวัดนครปฐม แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ซึ้งถึงเรื่องราว เบื้องหลังรั้วสีขาวที่ตั้งตระหง่าน ตลอดระยะเวลา สี่ ปีแห่งการฝึกฝน การหล่อหลอม และการใช้ชีวิตภายใต้กฎระเบียบที่เข้มงวด วันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกถึงแก่นแท้ของชีวิตนักเรียนนายร้อยตำรวจ ที่น้อยคนนักจะมีโอกาสสัมผัสครับ โรงเรียนนายร้อยตำรวจ หรือที่รู้จักกันดีในนามสามพราน ไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานศึกษา แต่เป็นสถาบันที่สร้างบุคลากรสำคัญ ในการพิทักษ์รักษาความสงบสุขของชาติ และความเป็นธรรมให้แก่ประชาชน นับตั้งแต่ก่อตั้งขึ้นมาเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ในชื่อเดิมว่าโรงเรียนนายหมวดที่จังหวัดพระนคร ก่อนจะย้ายมายังที่ตั้งปัจจุบันที่สามพรานในปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง โรงเรียนแห่งนี้ได้ผลิตนายตำรวจมืออาชีพมาแล้วนับไม่ถ้วน ซึ่งล้วนแต่เป็นผู้ที่เสียสละเพื่อส่วนรวม ชีวิตในโรงเรียนนายร้อยตำรวจนั้น เริ่มต้นตั้งแต่ก้าวแรกที่ผ่านประตูเข้ามา ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่การตื่นนอนในยามเช้าตรู่ การแต่งกายที่เป๊ะทุกกระเบียดนิ้ว การฝึกระเบียบวินัยทางทหาร การศึกษาเล่าเรียนวิชาการอย่างเข้มข้น ไปจนถึงกิจกรรมพิเศษต่างๆ ล้วนถูกออกแบบมาเพื่อหล่อหลอม ให้พวกเขากลายเป็นผู้ที่มีทั้งความรู้ ความสามารถ คุณธรรม และจริยธรรม คำว่าสุภาพบุรุษสามพราน ไม่ได้เป็นเพียงแค่ฉายาที่เรียกขานกันเล่นๆนะครับ แต่มันคือปรัชญาและอุดมการณ์ที่ฝังลึกอยู่ในจิตวิญญาณของนักเรียนนายร้อยทุกคน มันหมายถึงการเป็นผู้ที่มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี มีความรับผิดชอบสูง และพร้อมที่จะรับใช้ประชาชนอย่างแท้จริง การเป็นสุภาพบุรุษสามพรานนั้น ไม่ใช่แค่การสอบเข้ามาให้ได้ หรือจบการศึกษาออกไปเป็นนายตำรวจเท่านั้น หากแต่คือการธำรงไว้ซึ่งคุณงามความดี ความกล้าหาญ และความซื่อสัตย์สุจริต ตลอดชีวิตการรับราชการ และแม้กระทั่งชีวิตส่วนตัวของพวกเขาครับ ในตอนแรกนี้ ผมอยากจะปูพื้นฐานให้ทุกท่านได้เห็นภาพรวมของความสำคัญ และปรัชญาเบื้องหลังของการเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจสามพราน ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญที่จะนำไปสู่ความเข้าใจในชีวิตประจำวัน และบททดสอบอันเข้มข้นที่รอพวกเขาอยู่ตลอด สี่ ปีข้างหน้าครับ ชีวิตที่นี่ไม่ใช่แค่การเรียนรู้จากตำรา แต่เป็นการเรียนรู้จากการใช้ชีวิต การอยู่ร่วมกัน การเผชิญหน้ากับความท้าทาย และการก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ทุกวันคือบทเรียน ทุกนาทีคือการฝึกฝน เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่จะได้รับมอบหมายครับ ซึ่งในตอนต่อไป ผมจะพาทุกท่านไปเจาะลึกถึงชีวิตประจำวัน ที่น่าสนใจและเข้มข้นยิ่งกว่านี้ ติดตามกันให้ได้นะครับ จากตอนที่แล้วที่เราได้ปูพื้นฐานถึงปรัชญาและอุดมการณ์ของโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานไปแล้วนะครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านก้าวผ่านประตูรั้วแห่งนั้นเข้าไปอีกขั้น เพื่อสัมผัสกับชีวิตประจำวันที่น้อยคนนักจะได้เห็น ชีวิตที่เต็มไปด้วยระเบียบวินัย การเรียนรู้และการฝึกฝนที่หล่อหลอมจิตใจและร่างกายของนักเรียนนายร้อย ให้เป็นสุภาพบุรุษสามพรานที่สมบูรณ์แบบครับ ชีวิตประจำวันของนักเรียนนายร้อยตำรวจ เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เสียงปลุกในยามเช้าตรู่ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเสียอีกครับ การตื่นนอน การจัดเก็บที่นอน การทำภารกิจส่วนตัว ทุกอย่างต้องทำอย่างรวดเร็ว และเป็นระเบียบตามมาตรฐานที่กำหนด ไม่มีการอิดออดหรือผ่อนปรนใด ๆ ตามมาด้วยการรวมแถวเพื่อออกกำลังกาย วิ่ง ฝึกทักษะทางกายภาพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกความแข็งแรง ความอดทน หรือแม้แต่ศิลปะการป้องกันตัว ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ในอนาคตครับ หลังจากภารกิจภาคเช้าเสร็จสิ้น ก็จะเป็นช่วงเวลาของการศึกษาเล่าเรียน ซึ่งหลักสูตรที่นี่นั้นไม่ได้มีเพียงแต่วิชากฎหมาย หรือวิชาชีพตำรวจเท่านั้นนะครับ หากแต่ยังครอบคลุมไปถึงวิชาการแขนงต่างๆ ทั้งสังคมศาสตร์ รัฐศาสตร์ นิติวิทยาศาสตร์ และอีกมากมาย เพื่อให้นักเรียนนายร้อยมีความรู้รอบด้าน และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเรียนการสอนนั้นเข้มข้นและจริงจังมาก ต้องใช้ความมุ่งมั่นและความพยายามอย่างสูงในการทำความเข้าใจและจดจำ นอกเหนือจากการเรียนในห้องเรียนและการฝึกภาคสนามแล้ว ยังมีกิจกรรมเสริมหลักสูตรอีกมากมายครับ เช่น การฝึกภาคปฏิบัติในสถานการณ์จำลอง การฝึกยิงปืน การขับรถยนต์ การขับขี่รถจักรยานยนต์ และการฝึกทักษะเฉพาะทางอื่น ๆ ที่จำเป็นสำหรับภารกิจของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทุกกิจกรรมล้วนถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความพร้อม ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ และสติปัญญา ให้แก่นักเรียนนายร้อยอย่างครบวงจร ความท้าทายที่นักเรียนนายร้อยต้องเผชิญนั้น ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เพียงเรื่องของการเรียนหรือการฝึกเท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมถึงการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น ภายใต้ระบบอาวุโส และการปรับตัวให้เข้ากับกฎระเบียบที่เข้มงวด การมีเพื่อนร่วมรุ่นที่ต้องผ่านช่วงเวลาแห่งความยากลำบากมาด้วยกัน การช่วยเหลือเกื้อกูลกัน สร้างความผูกพันที่แน่นแฟ้นและกลายเป็นมิตรภาพที่ยั่งยืน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยหล่อหลอมให้พวกเขามีความเป็นผู้นำ มีความรับผิดชอบ และมีความเป็นหนึ่งเดียวกันครับ ยกตัวอย่างเช่น การฝึกภาคสนามในป่าเขา หรือการเข้าค่ายฝึกที่ต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย สถานการณ์จำลองที่เสมือนจริง เหล่านี้จะช่วยให้นักเรียนนายร้อยได้เรียนรู้การตัดสินใจภายใต้แรงกดดัน การทำงานเป็นทีม และการเอาตัวรอดในสถานการณ์คับขัน ซึ่งเป็นทักษะที่ตำรวจต้องมี เพื่อปกป้องประชาชน และรักษาความปลอดภัยในสังคมครับ ชีวิตที่สามพรานนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ แต่ทุกอุปสรรค ทุกความยากลำบากที่ผ่านเข้ามา ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างคนให้มีความแกร่งทั้งกายและใจ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับภารกิจอันทรงเกียรติที่รออยู่ข้างหน้า ในฐานะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ และในตอนสุดท้าย ผมจะพาไปดูว่า หลังจากการหล่อหลอมอันยาวนานนี้ สุภาพบุรุษสามพรานเหล่านี้ พร้อมที่จะออกไปรับใช้สังคมอย่างไร และอะไรคือสิ่งที่ทำให้พวกเขายังคงจดจำและภาคภูมิใจในสถาบันแห่งนี้ ติดตามกันให้ได้นะครับ ตลอดสองตอนที่ผ่านมา เราได้ร่วมกันสำรวจเรื่องราว ตั้งแต่ปรัชญาเบื้องหลัง ไปจนถึงชีวิตประจำวันอันเข้มข้น ของนักเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานกันไปแล้วนะครับ มาถึงตอนนี้ซึ่งเป็นบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมด ผมจะพาทุกท่านไปดูว่า หลังจาก สี่ ปีแห่งการหล่อหลอมอย่างหนักหน่วงและท้าทาย สุภาพบุรุษสามพรานเหล่านี้ พร้อมแล้วที่จะก้าวออกไป รับใช้สังคม และเป็นเสาหลักแห่งความยุติธรรม ให้กับประเทศชาติได้อย่างไรครับ เมื่อการฝึกฝนสิ้นสุดลง และพิธีประดับยศ พิธีสำเร็จการศึกษาได้ผ่านพ้นไป นักเรียนนายร้อยผู้ผ่านการฝึกฝนมาอย่างโชกโชน ก็จะได้รับการประดับยศเป็นนายร้อยตำรวจชั้นสัญญาบัตร ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตการรับราชการอย่างเต็มตัว พวกเขาไม่ได้พกพาไปเพียงแค่ความรู้ ความสามารถ หรือทักษะการปฏิบัติงานเท่านั้นนะครับ หากแต่ยังพกพาอุดมการณ์จิตวิญญาณของสุภาพบุรุษสามพรานที่ถูกปลูกฝังมาอย่างลึกซึ้ง นั่นคือความซื่อสัตย์สุจริต ความเสียสละ ความกล้าหาญและการยึดมั่นในคุณธรรม เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนเป็นสำคัญ โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานไม่ได้เพียงแค่สอนให้เป็นตำรวจที่ดีเท่านั้น แต่ยังสอนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ ที่เข้าใจในหน้าที่ของตนเอง เข้าใจในความทุกข์ยากของผู้อื่น และพร้อมที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือ ความยุติธรรม ให้กับทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน พวกเขาถูกปลูกฝังให้มีจิตวิญญาณของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่ไม่หวั่นเกรงต่ออันตราย พร้อมเผชิญหน้ากับความท้าทาย และปกป้องคุ้มครองประชาชน ไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยสิ่งใดก็ตาม การเป็นสุภาพบุรุษสามพรานนั้นไม่ได้จบลงเมื่อพิธีสำเร็จการศึกษาเสร็จสิ้นนะครับ หากแต่เป็นสิ่งที่ติดตัวพวกเขาไปตลอดชีวิต เป็นเครื่องเตือนใจถึงความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ที่ต้องแบกรับไว้บนบ่า ไม่ว่าพวกเขาจะไปประจำการอยู่ที่หน่วยงานใด หรือตำแหน่งใดก็ตาม คุณค่าและอุดมการณ์ที่ได้รับจากสามพราน จะยังคงเป็นเข็มทิศนำทางในการปฏิบัติหน้าที่และการดำเนินชีวิตของพวกเขาเสมอมา ความผูกพันกับสถาบันและมิตรภาพจากเพื่อนร่วมรุ่น ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ยากจะหาที่ใดเทียบได้ เลือดสามพรานที่ไหลเวียนอยู่ในตัวพวกเขา สร้างความสามัคคีและความเป็นพี่เป็นน้องที่ไม่ทอดทิ้งกัน ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้การทำงานเป็นทีม และการสนับสนุนซึ่งกันและกัน ในวงการตำรวจแข็งแกร่งขึ้นครับ ในฐานะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ พวกเขาคือความหวังของประชาชน คือผู้ที่คอยปกป้องคุ้มครอง และสร้างความสงบสุขให้กับสังคม การเสียสละ ความทุ่มเท และความมุ่งมั่นของพวกเขา คือสิ่งที่เราทุกคนควรตระหนักและให้กำลังใจ เพื่อให้พวกเขามีพลังในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปอย่างเต็มกำลังความสามารถ เรื่องราวของโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพราน และสุภาพบุรุษสามพราน คงจะทำให้ทุกท่านได้เห็นถึงความสำคัญและความภาคภูมิใจของสถาบันแห่งนี้ ที่ไม่เคยหยุดนิ่งในการสร้างและพัฒนาบุคลากรที่มีคุณภาพ เพื่อรับใช้ประเทศชาติและประชาชนอย่างแท้จริงครับ ผมเชื่อว่า ตราบใดที่ยังคงมีการผลิตสุภาพบุรุษสามพราน ผู้ซึ่งยึดมั่นในอุดมการณ์และพร้อมเสียสละเพื่อส่วนรวมเช่นนี้อยู่ สังคมไทยของเราก็จะยังคงมีหลักประกันแห่งความสงบสุข และความยุติธรรมตลอดไปครับ